ชาวประมงพื้นบ้านจับปลากระเบนยักษ์น้ำหนักกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมได้ที่อ่าวท่าเลนจังหวัดกระบี่ เผยใหญ่ที่สุดในรอบ สิบ ปีหลังเกิดเหตุการณ์สึนามิ นายวิรชัยบุญหลี อายุ ห้าสิบหก ปี ชาวประมงพื้นบ้านหมู่ที่ หก ตำบลหนองทะเล อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่เล่าว่า เมื่อช่วงเย็นวันนี้ได้นำเบ็ดราวออกไปตกปลาที่บริเวณปากอ่าวท่าเลน ตำบลเขาทองพร้อมกับเพื่อนชาวประมงอีกหนึ่งคน จนกระทั่งช่วงเช้าของวันนี้จึงได้ทำการกู้เบ็ดพบปลากระเบนหางขาวหรือกระเบนทรายเพศเมียขนาดใหญ่ติดเบ็ดขึ้นมา จึงได้ช่วยกันลากขึ้นเรืออย่างทุลักทุเล และนำเรือกลับเข้าฝั่งก่อนนำไปขาย นางโรกิยะเดชพิชัยอายุ สี่สิบ ปีเจ้าของแพปลาเปิดเผยว่า กระเบนตัวนี้มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม ลำตัวกว้าง หนึ่งเมตรห้าสิบ เซนติเมตร ยาวจากหัวถึงหางรวม สามเมตรห้าสิบ เซนติเมตร เตรียมนำกระเบนตัวดังกล่าวไปขายต่อให้กับแม่ค้าในตลาดอีกทอดหนึ่ง เบื้องต้นยังไม่ได้ตกลงราคา คาดว่าน่าจะขายยากเนื่องจากตัวใหญ่มากทั้งนี้ปลากระเบนหางขาวขนาดใหญ่พบเห็นได้ไม่บ่อยนัก ตั้งแต่หลังเหตุการณ์สึนามิปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกือบ สิบ ปี จังหวัดกระบี่ยังไม่เคยพบเห็นขนาดใหญ่เท่านี้มาก่อน โดยปลากระเบนหางขาวมีราคาขายกิโลกรัมละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท คาดว่าราคาน่าจะได้ไม่ต่ำกว่า สามพันถึงสี่พัน บาท